มื้อนี้ฮักพาย ถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่แน่นดังคือผู้แต้มผา มีไม้หอนรอนใส่กันเห็นคนกอดกันให้โลกดูเดินชิงชูเดินเคียงคู่โซฟีหวานฉ่ำคนใจดำช่างทำลงได้แสงตะวันจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา หากมือใหม่สุดงามเอกท่าถ่ายรูปวันแวว น้องลอยเมื่อใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้ โอ้ยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใส่ว่าสิฮักดักภาพเขียนสีบ่ลบ เอกท่า ถ่ายรูปวันแวว น้องลอยเมื่อใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมาโอ้ยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใส่ว่าสิฮักดักภาพเขียนสีบ่ลบหอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ท่า บ่สมน้องฮักแฮงโอ้ยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใส่ว่าสิฮักดักภาพเขียนสีบ่ลอย ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้ จิตใจเบิกบานนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะวันนี้ท้องฟ้าสดใส นะจ๊ะนะจ๊ะ ตาเวนแดงพอรับวันมาน้ำตา อาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมมือนี้ก็ไปในสยาม ทิวงามงามมือนี้เปื้อนรักตา ยืนถึงผา หมดแห่งล่าลอย มีไม่จอยบ่สมโรกมือนี้ฮักพาย ถ่ายรูปบ่เป็น ท่า ใจบ่แน่นดังคือผู้แต้มผา มีไม้มันลาลอยถึงใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลื่อนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปแสงตะวันจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา หากมือใหม่สุดงาม ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้ ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้ น้ำตา อาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมมือนี้คนมันลาลอยถึงใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลื่อนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไป ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้ มือนี้ฮักพาย ถ่ายรูปบ่เป็นทาง ใจบ่แน่นดังคือผู้แต้มผามีไหม คุณนิรินจะพริ้วก่อนขึ้นเวทีนะคะทุกคน วันนี้นะจ๊ะ ท้องฟ้าแจ่มใสไปในสยาม ทิวงามงามมือนี้เปื้อยทาง คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใส่ว่าสิฮักดักภาพเขียนสีพอโลกวันพระฤหัสสวัสดีพระฤหัสนะคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีเพื่อนๆ ชาวเรียวชาวครีเตอร์ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ หอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง บ่สมน้องหาแค่วันพระฤหัสสวัสดีพระฤหัสนะคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีเพื่อนๆ ชาวเรียวชาวครีเตอร์ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อมันลาลอยถึงใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลื่อนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปตะวันจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา หากมือใหม่สุดงาม ตาเป็นแดงพอรับวันมาเอกท่า ถ่ายรูปวันแวว น้องลอยเมื่อใจ ย่านบ่เหลือแนว มันอายนัดมาอ้อยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใส่ว่าสิฮักดักภาพเขียนสีพอโลกแงตะวันจ้า น้องยืนกลั้น น้ำตาหลบเงา หากมือใหม่สุดงามมือนี้ฮักพาย ถ่ายรูปบ่เป็น ทาง ใจบ่แน่นดังคือผู้แต้มผามีไหม <laughs> จิตใจเบิกบานนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะวันนี้ท้องฟ้าสดใส นะจ๊ะนะจ๊ะ เอา หาเขานี่มันเก่าแล้ว อายควงเข้ามา ยืนรักตา ยืนถึงผา หมดแหงล่าลอย มีไม่จอยบ่สมโรค แสงตะเวนจ้านะคะ แสงในสยาม ทิวงามงามมือนี้เปื้อย ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้ จิตใจเบิกบานนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะวันนี้ท้องฟ้าสดใส นะจ๊ะนะจ๊ะ วันพฤหัสสวัสดีพฤหัสนะคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีเพื่อนๆ ชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งทิวโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหล ลงยาวไง ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้ แสงตะเวนจ้านะคะ แสง แสงตะเวนจ้านะคะ แสงตะวันจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา หากมือใหม่สุดงาม คุณนิรินจะพริ้วก่อนขึ้นเวทีนะคะทุกคน วันนี้นะจ๊ะ ท้องฟ้าแจ่มใสโหนโดนใส่กันเห็นคนกอดกันให้โลกดูเดินชิงชูเดินเคียงคู่โซฟีวันช้ำคนใจดำช่างทำลงได้รักตา ยืนถึงผา หมดแหงล่าลอย มีไม่จอยบ่สมโรคโหนโดนใส่กันเห็นคนกอดกันให้โลกดูเดินชิงชูเดินเคียงคู่โซฟีวันช้ำคนใจดำช่างทำลงได้ ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้ จิตใจเบิกบานนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะวันนี้ท้องฟ้าสดใส นะจ๊ะนะจ๊ะ จิตใจเบิกบานนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะวันนี้ท้องฟ้าสดใส นะจ๊ะนะจ๊ะ ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เอา หาเขานี่มันเก่าแล้ว อายควงเข้ามา ยืนให้พอหน้าง่ายแท้นอใจคน หมดความหมายคือหมอกถึกแสง ความฮักอ่อนแห้ง คุณนิรินจะพริ้วก่อนขึ้นเวทีนะคะทุกคน วันนี้นะจ๊ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ตาเวนแดงโหรับวันมา มันลาลอยถึงใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปตะวันจ้าน้องยืนกลั้น น้ำตาหลบเงา หากมือใหม่สุดงามแสงตะวันจ้าน้องยืนกลั้น น้ำตาหลบเงา หากมือใหม่สุดงาม ตาเป็นแดงโหรับวันมา สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะทุกคน วันนี้โอ้ยเธอ